ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันสเต็ป3โดยมีผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ 16 กรกฎาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับเพื่อนๆครับหลายคนเปิดมา ตกใจเอ๊ะอาจารย์เคนโดหายไปไหนครับอาจารย์เคนโดไม่ได้หายนะครับยังอยู่เหมือนเดิมอาจารย์เคนโดคนเดิมนะครับก็วันนี้เปลี่ยนสเต็ปใหม่นะครับหลายท่านก็ inbox แล้วก็ไลน์มาถามอาจารย์นะครับบอกว่าที่อาจารย์ให้ในห้อง VIP สเต็ป3โหแตกบ่อยมากเลยครับแล้วก็ VIP เข้าบ่อยมากอาจารย์เมื่อไหร่จะทำ channel สเต็ป3ให้เพื่อนๆได้ฟังกันบ้างครับอาจารย์ก็โอเคครับจัดให้เลยครับพักมา2อาทิตย์แล้วหลังจากจบยูโรไปอาจารย์ก็ มานั่งทำสเต็ป3ให้ เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับย้ำนะครับว่านี่คือแนวทางนะครับและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็ติดตามแล้วก็กดตามได้แล้วก็ ท่านไหนที่ว่าไม่ชอบก็สวนได้นะครับไม่ว่ากันครับถือว่า เป็นแนวทางให้เพื่อนๆไว้ใช้กันในนี่ก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้าห้อง VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับไลน์ไปที่ kendo koty789 ได้เลยครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 เช่นเคยครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็ได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันสเต็ป3วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลนะครับวันนี้3คู่3ลีกเลยนะครับ คู่แรกก็เป็นลีกฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับคู่ระหว่างลาติพบกับ มารีฮามครับเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งบ้านเราครับส่วนคู่ที่2ก็เป็นเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์พบกับโอเดนเซ่ครับเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเรานะครับส่วนคู่ที่3ก็เป็นไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับคู่เดอร์รี่ซิตี้ พบกับแชมร็อคโรเวอร์นะครับเตะเวลา 01:45 บ้านเรานะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับคู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างลาติกับมารีฮามนะครับลีกฟินแลนด์ครับคู่นี้ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับของทั้งคู่นะครับเริ่มกันที่ลาติเลยนะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดก็คือมี ชนะ 5 เสมอ3เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของมาริฮามก็ชนะ 1ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 เลยนะครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่นะครับที่เคยเจอกันมานะครับเราย้อนไปดูสัก 5 นัดดีไหมครับก็เป็นมาริฮามนะครับแพ้ให้กับลาติไป 0-1 ลาติก็แพ้มาริฮาม 0-1 มาริฮามเสมอลาติ 2-2 ลาติชนะมาริฮาม 3-1 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับก็เป็นมาริฮามแพ้ให้กับลาติไป0-3 นะครับดูจากสถิติจาก 5 นัดนะครับย้อนกลับไปก็เป็นลาตินะครับที่ดูว่าทำได้ดีกว่านิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกให้เชียร์ทีมไหนเราก็ย้อนไปดูที่ราคากันเลยครับ ส่วนราคาเปิดมาวันนี้นะครับให้ลาตินะครับเป็นต่อครึ่งควบลูกลบ10ครับครึ่งควบลูกลบ95ครับต่อกลับก็ เสียน้ำ99นะครับ ได้99เสียเต็มครับส่วนอยู่รองนะครับก็ได้95เสียเต็มเช่นเดียวกันนะครับลบ10ส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งครับบวก99ครับอยู่ต่อสูงก็ได้91เสียเต็มนะครับส่วนอยู่รองต่ำก็ได้เต็มเสีย99ครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้นะครับ อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงนะครับก็ขอฟันธงไปที่ ให้เลือกต่อลาติดีกว่าครับคู่นี้นะครับจากฟอร์มที่ว่าเจอกันมานะครับดูแล้ว เป็นลาติที่ยังทำได้ดีกว่า ถ้าส่วนมากนะครับ ทีมเยือนเองนะครับฟอร์มจาก 10 นัดที่ดูนะครับอาจารย์มองว่าโอ้โหมีแพ้ซะเยอะนะครับมีถึงว่าฟอร์ม2ฟอร์มหลังจะทำได้ดีบ้างขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่า ดูแล้วถ้าเทียบกับเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านดูว่าฟอร์มจะดูดีกว่าเยอะเลยนะครับอาจารย์จึงเลือกไปว่าให้ต่อลาติไปก่อนดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่2นะครับวันนี้เป็นศึก เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์นะครับพบกับโอเดนเซ่ครับเราไปดูฟอร์มของ ทั้งคู่ที่ผ่านมาก่อนนะครับคู่นี้ก็วันนี้เป็นนัดแรกนะครับนี่คือฟอร์ม ของฤดูกาลที่แล้วนะครับอาจารย์ก็พาไปย้อนดูซะหน่อยนะครับ10 นัดก็มี ของเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะครับ ชนะ5นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป4นะครับส่วนฟอร์ม10 นัดหลังสุดนะครับของโอเดนเซ่ของฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เป็นการชนะ6นะครับเสมอ3นะครับแพ้1 ส่วนสถิติของทั้งคู่นะครับที่เคยเจอกันมาเราก็ย้อนไปดูสัก 5 นัดนะครับเป็นโอเดนเซ่เสมอมิดทิลแลนด์ 2-2 นะครับมิดทิลแลนด์ก็ชนะโอเดนเซ่ไป 3-1 โอเดนเซ่เสมอมิดทิลแลนด์ 1-1 แล้วก็โอเดนเซ่แพ้ มิดทิลแลนด์ 1-2 และครั้งสุดท้ายที่เคยเจอกันก็เป็นมิดทิลแลนด์นะครับชนะโอเดนเซ่นะครับ3-0ครับ แต่ถ้าย้อนดูกลับไปนะครับทั้ง 10 นัดนะครับดูว่าค่อนข้างจะสูสีกันเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ผัดกันแพ้ชนะมาก็ถือว่าบ้านใครบ้านมันนะครับแพ้ชนะเสมอก็สลับกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนก็ไปดูที่ราคากันอีกทีนะครับคู่นี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้นี่นะครับมิดทิลแลนด์นะครับ เป็นต่อถึง1ลูกนะครับลูก-5นะครับลูก-888นะครับต่อกลับก็ได้น้ำ94ครับส่วนอยู่รองนะครับก็ได้88เสียเต็มนะครับสูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3 -5นะครับ-86ก็ ต่อสูงนะครับ ได้9ได้เต็มเสีย94ครับส่วนอยู่รองต่ำก็ได้86เสียเต็มนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้นะครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ เลือกให้ลองมิดทิลแลนด์ไปดีกว่าครับ คู่นี้ ต่อมิดทิลแลนด์นะครับเพราะว่าดูจากที่สถิติที่เคยเจอกันมานะครับส่วนคู่นี้ส่วนมากก็เป็นบ้านใครบ้านมันนะครับถ้าเตะบ้านมิดทิลแลนด์ก็มิดทิลแลนด์ดูจะทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับคู่นี้อาจารย์จึงขอฟันธงไปที่เลือกต่อมิดทิลแลนด์ไปก่อนครับอีกคู่หนึ่งครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่3วันนี้นะครับเป็นศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างเดอร์รี่ซิตี้พบกับแซมล็อกนะครับเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ ฟอร์ม10นัดหลังสุดนะครับ ที่ผ่านมาของ เดอร์รี่ซิตี้นะครับ ชนะ4เสมอ4แพ้2ครับส่วนฟอร์ม10นัดหลังสุดของแซมล็อกนะครับก็ ชนะ4แล้วก็เสมอ2แพ้4นะครับก็ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับอาจารย์ย้อนไปดูสัก5นัดนะครับก็เป็นเดอร์รี่ซิตี้นะครับแพ้แซมล็อก 0-2 เดอร์รี่แพ้แซมล็อก 1-2 แซมล็อกชนะเดอร์รี่ 2-0 เดอร์รี่แพ้แซมล็อก 0-2 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับก็เป็นแซมล็อกเสมอเดอร์รี่1-1นะครับส่วน ดูความน่าจะเป็นวันนี้นะครับอาจารย์มองว่านะครับของทั้งคู่ ที่ผ่านมานะครับดูย้อนไปสถิติจาก10นัดก็ดูเป็น น่าจะเป็นแซมล็อกนะครับที่ทำได้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ราคาอีกทีนะครับว่าจะเลือกเชียร์ทีมไหนดีครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้นี่นะครับแซมล็อกนะครับเป็นต่อครึ่งควบลูกนะครับครึ่งควบลูกลบ10นะครับลบ90ครับ แล้วก็ต่อกลับนะครับได้น้ำ96ครับก็ได้เต็มเสีย96นะครับ แล้วก็อยู่รองนะครับ ได้ 90 เสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำเปิดมา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งลบ10ครับลบ98เนี่ยครับแล้วก็อยู่ต่อสูงก็ได้ 94 เสียเต็มครับอยู่รองต่ำ ได้ 98 เสียเต็มครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้นะครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ เลือกต่อแซมล็อกไปดีกว่าครับคู่นี้จากสถิติของทั้งคู่นะครับที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูว่าแซมล็อกทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วช่วงนี้นะครับแซมล็อกก็ฟอร์มดีซะด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้อันดับตอนนี้อยู่ก็เป็นต้นๆนะครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ต่อไปอีกคู่ก่อนดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผล3ตัวสเต็ป3นะครับที่อาจารย์ให้วันนี้นะครับก็คือให้ต่อลาติให้ต่อมิตติแลนด์แล้วก็สุดท้ายให้ต่อแซมล็อกไปครับรับทรัพย์แน่นอนนะครับคืนนี้เพื่อนๆ ถ้าท่านไหนนะครับจะชอบเดี่ยวก็เอาไปแยกได้เลยนะครับ อาจารย์ก็มีคัดไว้ให้แล้วนะครับแต่ถ้าเด็ดๆเลยนะครับอาจารย์ก็ขอฟันธงไปที่ตัวเดียวก็คือถ้าเป็นแซมล็อกนะครับถ้าเลือกเดี่ยวตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นสเต็ป3ก็จัดไปครับ ลาตินะครับมิตตี้แลนด์แล้วก็แซมล็อกครับ3ตัวนี้ครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ ย้ำนะครับว่านี่คือทัศนะและความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือว่า ชอบหรือไม่ชอบหรือเห็นต่างกันอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับไม่ว่ากันครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับยินดีครับทุกท่านก่อนจบจอดคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ kendo koty789 ครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้นะครับ ท่านก็จะได้รับ VIP และได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 ได้เลยครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็ได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันสเต็ป3ผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านเลยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ